ไอ้ขี้เก๊ก
เก๊กอะ นั่นน่ะยังจำได้ไหมว่าไอ้คนนั้นน่ะมันตามที่ไอคิดอ่ะ
อืม
มันเก๊กหน่อยไหม
มันขี้เก๊กเราว่า เวลาอยู่คนเดียวไม่ชอบขี้เก๊กเว้ยเวลาอยู่กับเพื่อนมันก็เป็น
เอ้ามันก็เป็นทั้งคู่เนาะ
เออ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Fook ครับ ก็คลิปนี้มาอยู่กับคลิปที่จะมาพูดถึง ความ ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ความขี้เก๊กคือตรงอย่างเงี้ยคือตัวผมเลย คือมันเป็นตัวผมมากคือ เมื่อวานนี้คือเมื่อวานนี้คือวันอาทิตย์ผมได้เอา ลิงก์ channel ไปฝากไว้ที่ channel นึง channel นึงที่นั่นก็คือ channel ของพี่การ เค เอ็น เอ็น ซึ่งพี่แกทำ channel The Nerd Creator ซึ่ง พี่แกก็เพื่อเพื่อให้พี่เพื่อให้พี่เขาวิเคราะห์ให้ว่าช่องผมมีอะไรต้องปรับปรุงซึ่ง พี่เขาก็บอกให้ผมมาค้นหาตัวเองว่ามันมีอะไรต้องปรับปรุงแล้วก็ พยายามพูด อย่างมั่นใจ ให้ได้เออเนี่ยแค่พูดอย่างเงี้ยไม่มั่นใจเลย ก็พอผม คือก่อนหน้าที่ผมไปฟังจะไปฟัง จะส่งลิงก์ไปจะอะไรไปผมก็พอรู้แล้วว่าตัวเองพูดไม่เต็มเสียงพูดแบบ ไม่มั่นใจในตัวเองก็ เป็นจุดบอดของผมอย่างมากในการทำคลิปแล้วก็ในการใช้ชีวิตในบางอย่างในบางครั้งบางคราว แต่สาเหตุที่ผมเป็นอย่างนี้มันก็อาจจะมีด้วยจากปัจจัยทางการเลี้ยงดูปัจจัยทางด้านสังคม อ่ะอย่างแรก เห็นสภาพห้องนี้ไหม เห็นสภาพที่ผมอยู่ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมต้อง คอยความมั่นใจในการพูดในการอัดคลิป แต่เดี๋ยวผมจะลองมาอธิบายความขี้เก๊กก็ ลองแชร์ประสบการณ์ความขี้เก๊กของตัวเองดูว่า มันมีสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็เพื่อให้คนที่เข้ามาดูคลิปได้โปรดเข้าใจผู้ชายหรือใครก็ตามที่ขี้เก๊กโดยมองที่คนมองว่าขี้เก๊กหน่อยว่า เขาอาจจะมีสาเหตุมาเหมือนกันกับผมก็ได้ โดยที่ขี้เก๊กอย่างแรกคือขี้เก๊กเวลาอยู่คนเดียว คือผมปกติผมจะเป็นคนที่ถ้าอยู่กับเพื่อนก็ หน้าหน้าตึงอยู่แล้วคือหน้าไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรคือเล่นหยอกอะไรตามปกติแต่เวลาอยู่คนเดียวและเดินตามข้างนอกเนี้ย ผมไม่ชอบดึงหน้าคือดึงไหนดึงอะไรคือทำให้มันมีคิดว่า ทำงั้นเพราะว่าคิดอยากให้มันมีพลังดูเป็นนักคนน่าเกรงขามไม่ก็ไม่ก็ ไม่น่าจะไปเขาให้คนอื่นคิดว่าไม่ต้องมายุ่งกับเขาคนนั้นคือ ก็ใช่ว่าผมต้องการคนอื่นมองว่าผมบ้าผมอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ ผมต้องการความมั่นใจในการอยู่คนเดียวให้ได้คือ เดินไปไหนมาไหนอยากมีความมั่นใจอย่างเงี้ยผมคิดอย่างเงี้ยเวลาเดิน เวลาเวลาเดินไปคือเดินไปฝูงชนแล้วก็ไปคนเดียวไม่มีเพื่อนไปด้วยนะผมก็จะเดินแบบขี้เก๊กคือ มาดเข้มเดินถือมาดคิดว่าตัวเองเหมือนคนอื่นคิดว่าผมคิดว่าตัวเองหล่อแต่ผมบอกว่าผมไม่ได้หล่อไม่น่าไม่น่ารักอะไรเลยคือ เป็นตัวผมแต่ผมทำแบบนี้เพราะผมนี้เป็นความเป็นตัวเองซึ่ง ก็อย่างที่บอกไว้ว่าผมไม่มีทางที่ทำแบบนั้นก็คือเพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองเพราะผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองเวลาอยู่คนเดียว ในสถานการณ์ที่ ไม่รู้จักคือไปเจอผู้คนมากมากหลายตาที่คืออาจจะไม่เข้าไปคุยคือสายตามัน ทุกคนอาจคิดว่าสายตาอาจจะไม่มีความสำคัญในการ ให้แรงกดดันคนอื่นก็แต่ สำหรับผมผมมองว่าสายตาทำให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือคนอื่นเป็นกังวลเป็นทุกข์ได้ดังนั้นเวลาคุณจะ คุณจะใช้สายตา จิกกัดหรือติติงใครคุณควรใช้สายตา วิเคราะห์ว่าเขาทำไมถึงแสดงกริยาอย่างนั้นออกมา
ไอ้ขี้เก๊ก
ก็อย่างที่สอง เล็กก็เป็นการขี้เก๊กคือ เวลาผมไปกินอะไรคนเดียวเหมือนเดิม ต้องผมว่าวีรกรรมขี้เก๊กผมส่วนใหญ่จะออกเวลาไปอยู่ไปทำอะไรคนเดียว อันนี้เป็นวีรกรรมขี้เก๊กเวลาผมไป ร้านหนังสือหรือว่าไปกินแม็กไปกิน อะไรต่างๆที่ เป็นร้านร้านในห้างนะผมก็จะเป็นขี้เก๊กคือ เวลากินเงี้ยถ้าเป็นแม็กผมก็จะถือส้อมถือมีดมีดมีดหั่นไก่เออ ก็จะถือก็ทำเหมือนมีมารยาทมาผู้ดี ก็ ทำมันไปว่าขี้เก๊กเฉยๆ เพราะผมคือผมไม่อยากแสดงคือมาไปอยู่ข้างนอกเราต้องรู้ว่า อยู่อันนี้อยู่บ้านอันนี้อยู่หออันนี้อยู่ข้างนอกนี่อยู่สังคมเราต้องแสดงออกอย่างให้อย่างเหมาะสมซึ่ง มันก็อาจจะทำให้คนอื่นคิดว่าผมขี้เก๊กขี้อะไรแต่คือ อันนี้ผมมีความมั่นใจนะคิดว่าตัวเองทำถูกแล้วแต่คือ ยังไม่สามารถจะ ดึงความมั่นใจออกมาได้มาก ไม่เป็นมันอาจจะไม่ความเป็นธรรมชาติตรงที่ว่าผมอะเฟกอาจจะเฟกคือนิ้วอาจจะแกะทำอย่างนี้ก็ได้ทำเหมือนคนอื่นก็ได้แต่ผมทำมือทำอะไรเหมือนที่เห็นในหนังอะเออเลียนแบบหนังออกมา ซึ่งก็เป็นวีรกรรมขี้เก๊กที่เลียนแบบมาจากหนังเอออันเนี้ย
ไอ้ขี้เก๊ก
แล้วก็อย่างที่สามเป็นวีรกรรมขี้เก๊กนิดนึงก็ว่าได้ คือบางทีเขาจะไม่มันมีเวลาดึงหน้า อ่ะให้ดูรูปตรงนี้ เป็นไงรูปผมถ่ายรูปถ่ายรูปมาหน้านิ่งหน้าอะไรหน้าเป็นหน้าหินหน้าเป็นหินอย่างเงี้ย ก็ผมคิดว่าคงไม่ใช่แค่ผมคนที่ถ่ายรูปหน้านิ่งคือไม่เป็นทหารไม่เป็นอะไรคือหน้านิ่งถ่ายรูป คือถามว่าผมยิ้มได้ผมยิ้มได้แต่ผม ไม่มีความสุขอะไรในการถ่ายรูปคือผมไม่ชอบถ่ายรูปตัวเองแต่คือ ที่ถ่ายรูปเพราะอยากให้ ถ่ายรูปออกมาลงโซเชียลผมก็จะลงเพราะว่า จะสื่อว่าตอนนั้นรู้สึกไงอยากให้คนทุกคนสังเกตสีหน้าแล้วก็บรรยากาศในภาพมากกว่าที่จะ ให้สังเกตรอยยิ้มบนใบหน้านั้น มันก็เลยเป็นการถ่ายรูปออกมาแบบขี้เก๊กขี้เก๊กหน่อยยังไงก็ โปรดเข้าใจคนที่มี ลักษณะอย่างที่อย่างที่ผมกล่าวมาคือ เดินขี้เก๊ก นั่งขี้เก๊กทำท่าทางขี้เก๊กแล้วก็ถ่ายรูปขี้เก๊กอันนี้ทุกคนอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ช่วยเข้าใจผู้ชายขี้เก๊กหรือคนไหนก็ตามที่ขี้เก๊ก ยังไงถ้าทุกคนมีพฤติกรรมขี้เก๊กแล้วก็พฤติกรรมที่ทำให้คุณ พฤติกรรมไม่มั่นใจในตัวเองเอออันนี้ผมไม่พูด อันนี้อาจจะไม่ใช่คำว่าขี้เก๊กเป็นความไม่มั่นใจในตัวเองคือผมอ่ะ คือตอนพี่การเขียนเรียนที่เขาวิเคราะห์ช่องผมอย่างนึงคือ บอกว่าผมพูด ไม่คือพูดเสียงอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำดู ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันกับ channel Lifstye of Folk คือเสียงจะอยู่ตรงเนี้ยติดปากจะไม่ออกมาแบบพุ่งออกมา นั่นแหละคือ สาเหตุก็คือผมอยู่หอเข้าใจไหมผมอยู่หออาจจะเป็นข้ออ้างที่ห่วยแตกคือบางคนที่อยู่หอก็ยังทำไมถ่ายคลิปเสียงดังๆได้ทำไมผมถ่ายไม่ได้ คือนี่คือความไม่มั่นใจอย่างแรงกล้าผมคือผม ไม่มั่นใจจริงๆคือถ้าเสียงดังไปก็เดี๋ยวห้องข้างห้องก็ไม่ด่าเพราะอยู่หอ เดี๋ยวไม่ก็ข้างห้องโยมมองบอกว่าบ้าเนี่ยคือผมไปทำ YouTube นะแต่คืออยากทำ ผมไม่ค่อยได้ไปไหนคือตอนอยู่ห้องน้ำผมจะถ่ายคลิปในห้องหรือบางทีออกไปสวนลุมไป เจอจากเงี้ยก็จะถ่ายคลิปนั่งถ่ายคลิปอย่างเช่นคลิปทำร้ายตัวเองเงี้ยก็จะเป็น location คือสวนลุมก็เป็นมีเพื่อนไปด้วยอันเนี้ยก็จะช่วยดึงความมั่นใจตัวเองขึ้นมานิดนึง แต่เราอยู่หอจะจะไม่ค่อยกล้าพูดเสียงดังเท่าไหร่เพราะว่ากลัวคนอื่นมองแปลกๆนะครับ ยังไงก็สุดท้ายก็ขอสรุปว่า ถ้าเรารู้จักทำความเข้าใจพฤติกรรมหรือบุคลิกบุคลิกภาพคนอื่นบ้าง ไม่ใช่จะเจาะจงเฉพาะบางครั้งบางคราวแต่ควรเจาะจงในระยะยาวหรือตลอดเวลาเพื่อที่จะทำความเข้าใจคนอื่นและ มันอาจจะส่งผลให้คนอื่นเข้ามาทำความเข้าใจเราได้ในที่สุด ยังไงก็ขอฝาก Channel Lifstye of FLUKE นะครับแล้วก็ ฝากคลิปนี้ถ้าทุกท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ไปที่หน้าเพจของคนแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Lifstye of FLUKE แล้วก็เข้าไปพูดคุยเรื่องปัญหาชีวิตหรือว่าเรื่องปัญหาส่วนตัวแล้วก็มาพูดคุยไร้สาระก็ได้ที่แฟนเพจ Life Life FLUKE ครับ L I F E F L U K E ไงก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไงก็ กูว่ากูไม่ลงคลิปคลิปวันนี้นะแต่คือมันเพราะว่ากูจะถ่าย location อื่นไงก็ ลงมาแล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ติดตามเรื่อยนะ คิดว่าเดี๋ยวจะมีคลิปเล็กน้อยจากการไปเที่ยวเยาวราชหรือว่าไปงาน YouTube Fan Fest ที่วันที่ยี่สิบนี้ ยังไงฝากติดตามด้วยยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามาที่ที่ติดตามรับชมไงก็ชีวิตของเราของเราเองอย่าปล่อยไปกับสายลม ที่จะทำให้ทุกคนลำบากได้ฝากไว้แค่นี้บ๊ายบาย